ทุกคนช่วงนี้ปักใต้ฝนตกทั้งวันเลยจะกินอะไรอ่ะต้องกินของร้อนๆใช่ไหมกล้วยทอดไงกล้วยทอดพี่ศักดิ์หรือกล้วยทอดลุงศักดิ์ตลาดล่างพิกัด3ซอย30ตลาดล่างหมู่บ้านประจงท้องตลาดล่างอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้านี้ขอบอกว่าอร่อยมากกรอบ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 แล้วก็ขายดีมากเลยต้องไปยืนรอต้องเข้าคิวกันนะต้องใจเย็นเนอะอดทนนิดนึงมีลูกค้าบอกว่าเจ้าที่ขายไปแถวนั้นน่ะเขาเลิกขายกันหมดแล้วเพราะว่าก็สู้แกไม่ได้เพราะแกทำอร่อยไงแกทำเครื่องถึงไงแกงาเยอะไงก็อร่อยไงก็ต้องยอมเข้าคิวกันเนาะเราไม่ยอมกินคนเดียวพอเราไปซื้อเสร็จเราก็ซื้อฝากเพื่อนด้วยเนาะเพื่อนที่เราดีๆกันเราก็ดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยมีติดไม้ติดมือกันนะเรากินไม่ยอมกินคนเดียวว่างั้นเถอะอร่อยมากกล้วยทอดลุงศักดิ์ขอปนกันเลยครับ23ถุงที่เห็นอยู่คือ20 บาทถุงละ20 บาทแล้วแต่จะสั่ง30ก็ได้50ก็ได้ลูกค้ามาจากกาญจนดิษฐ์ก็ยังแวะมาซื้อเลยอดทนรอกันสั่งตั้ง50 บาทเลยโอ้สุดยอดเลย นะจัดมาให้ผมจัดมาอย่ารอนี่ของแกเจ๋งจริงๆครับสุราษฎร์ธานีครับแวะไปอุดหนุนกันนะ กล้วยทอดลุงศักดิ์หน้าหมู่บ้านมาจงพักตลาดล่างสุราษฎร์ธานีครับบ๊ายบาย